สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องนะครับตัว IgniteNet Spark Wave 2 mini เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว IgniteNet Spark Wave 2 mini ตัวนี้นะครับมันมีอะไรข้างในบ้างนะครับ เริ่มเลยนะครับเรามาลองแกะกันดูนะครับ ก็เปิดมาก็จะมีตัว Getting Start นะครับแล้วก็จะมีตัวIgniteNet ตัวนี้นะครับเล็กๆนะฮะ แล้วก็ จะมีอะแดปเตอร์ USB นะครับ แล้วก็ สายนะครับ USB นะครับแล้วก็ตัวลูกยางนะครับที่ใช้ ยึดตัวอุปกรณ์นะครับ มาดูกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องของมันนะครับเดี๋ยวเรามาขอเริ่มที่ตัว Spark Wave 2 mini ตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็ตัว Spark Wave 2 mini ตัวนี้นะครับมันจะไม่รองรับ PoE นะครับเราดูนะมันจะมีพอร์ตที่ใช้สำหรับเป็นเสียบจ่ายไฟให้มันเนี่ยนะครับผ่านทาง USB เนาะก็คือจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ USB ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับมันจะจ่ายไฟให้ตัวนี้นะครับผ่านพอร์ต USB ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี พอร์ตแลนอยู่2พอร์ตนะครับพอร์ต ETH 1 กับ ETH 2นะครับพอร์ต ETH 1เนี่ยจะเป็นกิกะบิตนะครับพอร์ต ETH 2จะเป็น 10/100 ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมี2พอร์ตก็จริงนะครับกระจายสัญญาณความเร็วไม่เท่ากันนะพอร์ตสายแลนทั้ง2พอร์ตเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น dual band นะครับกระจายสัญญาณได้ทั้ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะมากนะครับถ้าเอาไปใช้กับห้องที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับอย่างเช่นพวกโรงแรมหรือหอพักที่เขา ให้ Wi-Fi ตามห้องนะครับแล้วก็ติดพวกอุปกรณ์ในห้องเลยนะครับแบบนี้มันจะเหมาะเพราะอะไรเพราะว่า ตัวอุปกรณ์มันไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มันมีพอร์ตแลน2พอร์ตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตหนึ่งก็คือเป็นพอร์ตที่รับอินเทอร์เน็ตมานะครับจากหอพักหรือโรงแรมเนาะและอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่อาจจะเอาไปต่อกับพวกสมาร์ททีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะสมาร์ททีวีเนี่ยมันไม่ได้ใช้ bandwidth อะไรมากมายนะประมาณ100 เมกมันก็เหลือเฟือละนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะที่จะเอาไปใช้เป็น Wi-Fi ที่อยู่ตามห้องนะครับอาจจะไม่เหมาะที่จะไปใช้ Wi-Fi ที่กระจายให้คนใช้งานเยอะๆนะเพราะตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันอาจจะเหมาะนะครับ ก็คือเนื่องจากว่ามันรับไฟผ่าน USB นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถจะเอา power bank เนี่ยนะครับจ่ายไฟให้ตัวมันได้นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า เราไม่จำเป็นจะต้องมีชุดอะแดปเตอร์จ่ายไฟแบบนี้ที่ต่อกับไฟบ้านก็ได้นะครับ เราเอา power bank ต่อเข้าไปเหมือนกับเป็นมือถือธรรมดาเลย มันก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้มันก็จะเหมาะกับพวกที่เอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปทำ site survey เป็น Wi-Fi site survey ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เหมาะกันอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อาจจะไปใช้ในลักษณะนั้นก็ได้นะครับนะ ฉะนั้นตัวนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้งานเลยนะครับ ก็หลักๆก็คือจุดเด่นของมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด Data Sheet ของตัวอุปกรณ์โดยละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูตัวสเปคนะครับของตัว Spark AC Wave 2 mini นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บของตัว IgniteNet นะครับ ตัว Spark AC Wave 2 mini ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆเนาะ ก็จะ support MU MIMO นะครับ multiple user multiple input multiple output นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวตระกูล Wave 2 นะครับ ก็คือจะมีตัว Spark AC Wave 2 mini นะครับ ก็คือไอตัวเล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็ Spark AC Wave 2 นะครับ ก็คือไอตัวกลางตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่สุดก็คือตัว Sunspot AC Wave 2 นะครับ อ่ะเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นตัว Wave 2 mini เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ นะครับ สองตัวนี้นะครับก็จะเป็น Spark AC Wave 2 mini กับ Spark AC Wave 2 mini PoE นะครับ จุดหลักๆที่มันจะต่างกันนะครับ ก็คือตัว Spark AC Wave 2 mini นะครับ ตัวที่เราเพิ่งจะแกะกล่องกันไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีพอร์ต LAN 2 พอร์ต พอร์ตแรกนะครับจะเป็น Gigabit Ethernet นะครับ พอร์ตที่ 2 จะเป็น Fast Ethernet ธรรมดาวิ่งที่ 10/100 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Spark AC Wave 2 mini PoE เนี่ยนะครับ มันจะมี 2 พอร์ตวิ่งเป็น Gigabit Ethernet ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่มันต่างกันก็คือตัว Wave 2 mini PoE ตัวนี้จะ support การใช้งาน PoE นะครับ มาตรฐาน 802.3 AF นะครับ แต่ตัว Wave 2 mini ธรรมดาตัวนี้จะไม่รองรับ PoE นะครับ แต่ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือ Data Rate ของ 2.4 กิกนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ 300 เมกะบิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น5กิกนะครับ สูงสุดที่ก็จะอยู่ที่ 867 816 เมกะบิตนะครับ support MU MIMO เหมือนกันนะครับอัตราการขยายสัญญาณนะครับ ก็จะอยู่ที่ 4 dBi ถ้าเกิดเป็นของ 2.4 กิกนะครับ แล้วก็ 5 dBi นะครับ ถ้าเป็น 5 กิกนะครับ เป็นแบบ omni สัญญาณกระจายเป็นแบบวงกลมนะครับ รองรับจำนวน user นะครับ concurrent เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ indoor นะ ไม่สามารถเอาไปใช้งาน outdoor ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ กันน้ำกันฝุ่นนะครับแต่ถ้าจะเอาไปใช้ตัว outdoor จริงๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องแนะนำไปใช้ตัว Spark AC Wave 2 หรือไม่ก็เป็น Spark เอ้ยเป็นตัว SunSpot AC Wave 2 ไปเลย นะครับพวกนั้นนะครับถึงจะรองรับการใช้งานเป็นแบบ outdoor นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Data Sheet ของตัว mini นิดหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ Data Sheet นะครับของตัว Spark AC Wave 2 mini นะครับ อ่ะ ก็ดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีพอร์ต LAN นะครับ2พอร์ตนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้พอร์ตแรกเป็น Gigabit Ethernet นะครับ พอร์ตที่ 2 จะเป็น Fast Ethernet นะครับ แล้วก็ มีพอร์ต USB 2.0 นะครับ เป็น ตัวจ่ายไฟนะครับ สามารถใช้ power bank มาจ่ายไฟได้นะ แล้วก็เป็น Dual Flash Image นะครับ แล้วก็มี Integrate Bluetooth ด้วย นะครับ ตัว LED นะครับ ก็จะมีไฟ power ไฟ Wi-Fi 2.4 กิก Wi-Fi 5 กิกนะครับ แล้วก็ Ethernet 2 ช่อง 2 ช่องนะครับตามรูปนี้เลยนะครับ ก็คือ power แล้วก็ Wi-Fi 2.4 กิก Wi-Fi 5 กิกนะครับ Ethernet 1 Ethernet 2 ตามนี้นะครับ Power นะครับก็จะเดี๋ยวสิdimension อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ weight น้ำหนักก็ประมาณ 82 กรัม นะครับpower นะครับก็ใช้ไฟ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ ก็ power bank จ่ายได้นะครับpower consumption ก็ 5 วัตต์นะครับ 6.5 วัตต์ maximum นะครับ operating environment นะครับ ถ้าเป็น operating temperature นะครับ ก็คือถ้าเป็นอุณหภูมิในการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็สูงสุดที่ 50 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ อุณหภูมิปกติเมืองไทยนะครับ อยู่ได้สบายๆอยู่ละนะครับ แต่ถ้าจะไม่ได้เป็นอุณหภูมิใช้งานนะครับ เป็น store temperature เนี่ยนะครับ จะสูงสุดอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวข้ามมาดูตรงส่วนของ RF Performance เลยนะครับ ก็คือ สัญญาณนะครับการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ของเขานะครับ ภาคส่งกับภาครับเนาะ ภาคส่ง TX เนี่ยนะครับก็คือ 2.4 กิกนะครับ สูงสุดที่ 300 เมกะบิต per sec นะครับที่ 18 dBm นะครับก็ใกล้ๆก็จะได้ 300 นะครับ ถ้าไกลหน่อย 25 dBm เนี่ยก็จะเหลือแค่ 6 เมกนะครับ ก็ตามปกติแหละนะครับ ยิ่งออกไปห่างจากตัวกระจายสัญญาณมากนะครับ มันก็จะช้าลงเนาะ ส่วน 5 กิกนี่นะครับ ก็สูงสุดนะครับที่ 866 เมกเลยนะครับ 13 dBm นะครับ ก็จะถ้าจะได้ 816 เมกเนี่ยก็จะต้องใกล้กว่า 2.4 กิกหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ภาครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะส่วนของเสาอากาศนะครับ 2.4 กิกนะครับ antenna gain ก็คือ 4 dBi นะครับOmnidirectional นะครับ ก็กระจายสัญญาณเป็นวงกลมนะครับ ถ้าเป็น 5 กิกนะครับ อัตราการขยายสัญญาณก็จะเป็น 5 dBi นะครับ แล้วก็ omnidirectional เหมือนกัน นะครับ Key feature นะครับ ก็จะ ฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับ ก็คือจะทำ standalone หรือจะเป็น cloud control ก็ได้นะครับ ก็คือจะสามารถ config เป็นแบบ standalone หรือจะไป config ผ่าน cloud ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น AP นะครับ client WDS mode นะครับนี่ก็สามารถทำได้นะครับ รองรับมาตรฐานนะครับ 802.11 A B G N A C นะครับ เสาอากาศเป็นแบบ2คูณ2นะครับ Dual Band Dual Concurrent นะครับ ก็คือ 2.4 กิก 2 ต้น 5 กิก 2 ต้นนะครับ แล้วก็ Support นะครับ สูงสุดที่ 8 SSID ต่อ 1 Radio นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น 2.4 กิกนะครับ จะสร้าง SSID ได้ 8 ชื่อนะครับ 5 กิกก็อีก 8 ชื่อนะครับ แล้วอันนี้ก็ มาตรฐานการเข้ารหัสนะครับ WPA WPA 2 PSK WPA 2 AES นะครับ PSK Enterprise อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ น่าจะเหมาะนะครับกับพวก ห้องสวีทของโรงแรมนะครับ หรือสวีทอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่มี บริเวณห้องกว้างนิดนึงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่ท้ายๆห้องเนี่ยนะครับ ปกติตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยเราจะติดไว้ตามทางเดินใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นพวกโรงแรมอะไรพวกนี้หรือเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เราจะติดตัวกระจายสัญญาณไว้ตรงทางเดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ ตรงท้ายๆห้องหรือว่าในห้องนอน หรือว่าเป็นสวีทอพาร์ตเมนต์ที่เขามีการซอยห้องย่อยๆนะครับ พวกนั้นเนี่ย ข้างในเขาก็จะไม่ค่อยได้สัญญาณเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับมันก็จะมาแก้ปัญหานะครับในกรณีที่เราต้องการติดตั้ง Access Point ไว้ในห้องเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ มี 2 ช่องต่อสมาร์ททีวีได้อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็ใช้งานให้เหมาะสมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องตัว IgniteNet นะครับ Spark AC Wave2 Mini นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูบน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะมีต่อไปในอนาคต ขอบคุณนะครับ